บาปมีศาสดาสอนไว้ทุกๆองค์สอนแบบเดียวกันหมดไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใดจะสอนแหวกแนวกัน ว่าบาปไม่มีอย่างนี้ไม่มีเลย บาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมี จนกระทั่งเปรตผีสัตว์ประเภทต่างๆเต็ม ท้องฟ้ามหาสมุทรทั่วแดนโลกธาตุมีกิเลสจะลบล้างหมดว่าสิ่งนี้ไม่มีไม่มี นี่คือขั้นปัทภปรมา เนี่ย ถ้ามันอยู่ในหัวใจใด หัวใจนั้นจะเป็นหัวใจเป็นฟืนเป็นไฟตั้งแต่ยังไม่ตาย ถึงจะมั่งมีสีสุขด้วยวิธีการใดก็ตามได้สมบัติเงินทองมา ด้วยวิธีการใด ใจดวงประเภทปัทภปรมานี้จะไม่คำนึงถึงความถูกผิด ผิดถูกดีชั่วประการใดจะมีแต่ความมุ่งหมายจะเอาให้ได้ให้ร่ำให้รวย ให้สวยให้งามให้เขายกยอว่าเป็นเศรษฐีกระดุมพีเป็นผู้มีหน้ามีตา เป็นที่ประชาชนยกย่องเพียงลมปากเท่านั้นแต่หัวใจจริงๆของคนหมดความหมายนี้แล้ว ไฟนรกเต็มอยู่ในนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องถามว่าตายแล้วจะไปนรกหลุมไหน ถึงจะลบล้างด้วยความรู้ความเห็นของตนเองก็ลบล้างความจริงไม่ได้ ความจริงนั่นคือ นรกเป็นของมีมาดั้งเดิมตั้งกี่กับกี่กันแล้วพระพุทธเจ้าตรัสรู้องค์ไหนก็มาบอกของมีของจริงมากี่กับกี่กันแล้วเช่นเดียวกันหมด เหตุใดเราตัวเท่าหนูจะไปลบล้างบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีในหัวใจไม่ได้ ตายแล้วต้องจมตายตามหลักความจริงนี่คือหลักความจริงทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดี ไม่เป็นอย่างอื่น ถ้าทำชั่วได้ดีทำดีกับได้ชั่วแล้วศาสนาของพระพุทธเจ้าก็ไม่มีความหมายเป็นศาสนาหลอกลวงโลก นี่ก็ศาสนาเป็นของจริงนั่นแหละ นี่พูดถึงเรื่อง เทศนาว่าการถึงบุคคลสี่ประเภทที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้วก็ทรงเล็งเห็นสี่ประเภทนี้แล้วคอยแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกเรื่อยมา จนกระทั่งถึงพวกเราที่เป็นชาวพุทธเวลานี้ ก็ สมควรที่เราทั้งหลาย จะฟิตตัวของเราให้เข้าสู่ทางด้านอรรถด้านธรรมเพื่อเป็นแร่ธาตุอันสาระอันทรงสาระประโยชน์แก่เราด้วยการสร้างคุณงามความดีเชื่อถือธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นหลักใจ เพราะเราเป็นคนตาบอดต้องเชื่อคนตาดี คนตาบอดอวดดีไม่เชื่อคนตาดีคนตาบอดนั้นแหละเป็นผู้จมคนตาดีไม่จม เหมือนพระพุทธเจ้าทรงโลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงแทงทะลุทุกอย่างไม่ล่มจมไม่เสียหาย ไม่มีได้มีเสียกับสัตว์โลกจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ผู้จะเป็นความได้ความเสียก็คือผู้เชื่อหรือไม่เชื่อต่อธรรมที่ท่านทรงแสดงไว้แล้วนั่นแหละ ให้เราทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธได้ปรับเนื้อปรับตัวเข้าสู่แถวธรรมที่ถูกต้องดีงามมา เฉพาะอย่างยิ่งนี้ก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปีแล้วประทานโอวาทแห่งธรรมเรียกว่าสวากขาตธรรม ตรัสไว้ชอบทุกแง่ทุกมุมในธรรมทั้งหลายที่กล่าวตะกี้นี้ว่าบาปบุญนรกสวรรค์ นี้มีมาสมบุสมบูรณ์ประจำโลกมากี่กับกี่กันแล้วอย่าได้ตั้งความอาจหาญชาญชัยอวดรู้อวดฉลาดต่อพระพุทธเจ้า แล้วต้านทานพระพุทธเจ้าลบล้างธรรมของจริงเหล่านี้ที่พระพุทธเจ้าว่ามีว่ามีทุกพระองค์นี้ว่าไม่มี ความล่มจมจะมาสู่ตัวของเราผู้อวดอ้างหรือผู้อวดดีอวดดีนี่แหละจะไม่ เป็นผู้หนังผู้หนึ่งผู้ใดเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรม เราจำต้องปฏิบัติตามหลักธรรมถ้าเราอยากเป็นคนดี เรา